ชูขึ้นชูลูกโป่งขึ้น ชูลูกโป่งขึ้น แล้ว เป่าเลย
หลับตาเป่าแล้วหลับตาเป่า
ปิดตีปิด เอา ปิด ปิด เอาระเบิดเลยระเบิดแล้วระเบิดแตกใส่หน้าเอามือปิดไว้เอามือปิดไว้เอามือปิดไว้ระเบิดแตกใส่หน้า
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
หลับตาด้วยหลับตาด้วยมา
สองคนไหน
ไปต่อแถว
1 2ไป
หลับตาด้วยเป่าหลับตาด้วย โอ้ไปต่อแถวนี่3 4
3 3 4 4
ที่ไปก่อนต่อแถว
มานี่มา
เฮ้ยเอาเครื่องเติมลมมาช่วยทางนี้หน่อยแย่แล้วเนี่ย
หลับตาด้วยนะระวังแตกใส่หน้า
ยังไม่บวมสักทีน่ะ เก่งอยู่นานแล้วน่ะ
เร็วสู้เขาเร็ว เร็วเร็ว
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตาเป่า
เดี๋ยว หนึ่งครับ บิ้วอยู่ ไม่รู้ว่าเป่าเข้าไม่เป่าเป่าออกก็ดูดเข้าไม่รู้
เราได้ผู้ชนะแล้วครับได้ผู้ชนะที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับ ทางไหนครับที่หนึ่งครับ เดี๋ยวขอรางวัลนะเฮียบอลมาที่หนึ่งที่หนึ่งอยากได้อะไรถามก่อนอยากได้อะไร อยากได้รถแข่ง
ไหนบอกอยากได้เครื่องบินอยู่ดี
อ้าวยังไงยังไงยังไงเอาจะเอารถแข่งไปทำอะไรครับ
เอ้ย
มีเหตุผลมาอยากเป็นนักซิ่งไหม อ๋อ เอามอบเราจะได้ทำกิจกรรมอื่นต่อครับ เอา ที่สองครับที่สองได้รถเหมือนกันครับ ได้รถเหมือนกัน เอา อ๋อ ต้องทำให้ได้ชนะที่หนึ่งอ้าวต้องทำให้ชนะที่หนึ่งถึงจะได้ เอาเครื่องบินไฟฟ้าเล่นก่อนเด้อ เอาเครื่องบินไฟฟ้าเล่นก่อน
เอาไปแข่งที่ไหน
ปลาเป็นไหมปลาเป็นไหมเอาทีละคนทีละคนต้องเรียกกันเอา คนเอาขนมแจกน้องหน่อย รางวัลชมเชยครับรางวัลชมเชย เอาอย่างนี้มา ผมขอ น้องผู้หญิง น้องผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับ
วิดีโอวิดีโอ
ที่ผมไม่มีผมใช้แต่เฮียต้อย
เรามีของแจกแถวแรก10 ท่านแรกครับ10 ท่านแรก
10 คนแรกครับ
ตานัท
ผู้หญิง
เจอี้นะครับเจอี้
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนรักประชาสามัคคี
มาลูกหลานนี่ครับ
โน้ตบุ๊กอ่ะ
จอมา
จอใหญ่
เร็ว
จอมี จอซื้อมาใหม่เลย
หนึ่งคนนะหนึ่งคนมา
วิทยุอ่ะวิทยุ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวพวกพี่ทุกคนฉีดยาหมดแล้วครับ
เป็นไรล่ะครับพี่